เลี้ยงควายนี่ก็ถือว่าเกื้อกูลกับผู้เลี้ยงเนาะ
ครับ
มันเป็นนี่ยังเป็นดวงนำกันอยู่ได้ค่อยได้เลี้ยงควายได้มันบ่ตา
มันขอผูกพันนี่เดียวเลย
เออมีข้อผูกพันกันนี่พี่น้องบ่แม่นผู้ใดสิเลี้ยงควายได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นอี
มาบ่ตาว่าบ่
บางคนก็เลี้ยงไว้นั่นก็ขาย
แม่น
ใจบ่อดใจบ่ทน
บาง ครับบางคนก็หมานไปทางควายดอน บางคนก็ควายตู้
แม่นแม่นอี
บางคนก็ควายดำบ่ถือกับควายดอนก็มีได้ตาเป็นบ่ตา
มีมีมีคือกันมี
เออเจ็บไข้ได้อุ่นเราได้ซื้อควายมาเลี้ยงน่ะเนาะตาเนาะ
ว่าแม่นอี
พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะล่ะครับ เลาะถ่ายควายคอกบ้านๆนะพี่น้อง เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากสิสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ถือว่าช่วยกันอนุรักษ์การเลี้ยงควายครับ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นได้เห็นนะครับ คลิปนี้มื้อนี้สิพาพี่น้องไปสอบถามพ่อใหญ่นาคพี่น้อง เพิ่นเลี้ยง ควายกับยายสองคนครับลูกเต้าก็บ่มี ตานาคเลาว่าคนที่เลี้ยงควายได้ก็ต้องมีดวงนำกันค่อยสิเลี้ยงได้เด้พี่น้อง ถ้าบ่ซั้นก็เลี้ยงบ่ได้ บรรยากาศสิเป็นแนวใดเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปสอบถามเนาะครับเนาะเสียงบ่ดังปานใดเด้อพี่น้องคลิปนี้ มื้อนี้อั่น พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว พ่อตู้ซื้อไหนก็พ่อตู้เจ้า
ที่บนนากมันก็โซ่
อ๋อซื้อพ่อใหญ่นาค อันบ้านเฮาบ้านหยังตา
บ้านน้องกรุง
บ้านหนองกรุงตำบล
ตำบลหนองหัวช้าง
ตำบลหนองหัวช้างอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะตาเนาะ
ครับ
ตาเลี้ยงควายจักตัวตา
สองโถ
สิบสองตัวย่างลุยๆลุยๆอยู่นี่เห็นบ่
ครับอันนี้
อืมแม่ที่ดูดนมนี่นะตา เป็นอยู่น้ำคอกเขานี่บ่
เคยคอกเลยละ
อ๋อลูกคอกเขา
คอกคอยคอกมัดไม่ได้มีคอยทั้งอื่นเลย
ครับ บ่ได้ซื้อทางอื่นมาเลย
บ่
ซื้อยังไงล่ะตาห้องมันวางไดแม่นี่
นั่นบ่
ครับ
หัวร้อน
ซื้อหลอน
<laughs> หัวร้อน
หัวหลอนอ๋อแม่หัวหลอน ครับสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าไปหาร้อยสามสิบแล้วพี่น้องแต่ละอ้วนดีอยู่ของเราแล้วนี่คือสิเป็นแม่เฒ่าเนาะนี่เนาะตาเนาะ
อันนี้แม่พ่อมัน
แม่หลักเลยบ่เป็นที่เศร้าปีแล้วบ่เฒ่า
มันขาย
ตา ฮะ
ขาย
ขายเท่าอีก
อืม
ได้จักปีตาสามสิบได้บ่
หมายว่ามันจะฮอดนี่แหละ
สามสิบเดี๋ยวนี้ยังได้ลูกอยู่บ่ตา
แต่ที่ในโลก
โอ้เนี่ยเนี่ยหันหน้ามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้อยๆเนี่ยอยู่ข้างเสานี่ลูกเพิ่น
หนามันก็ คอยแม่หางดอก
ปาดขนาดอายุสามสิบปีก็ยังให้ลูกอีกอยู่เนาะ
โยกยังได้เซิง <laughs> บ่เท่า
โอ้ปีละลูกปีละลูกกันบองตา
ปีละลูกเลย
เฮาก็เฮาก็เลี้ยงเพิ่นจังซี่แหละติตาคอกควายก็ไว้จังซี่
นี่แหละ
พอ เกี่ยวข้าวดอปีใหม่มา มันก็แห้ง แห้งบัดนี้เขาเจ้ามากอกก็บ่หรือเฮากอกให้เขาเจ้าตา
จะมากอกเอาสอบห้าสิบบาท
กอกละห้าสิบบาท ได้จดไว้บ่ว่าแต่ละปีได้น้อยได้หลายส่ำใดขี้มันตา
มันมันเอาแน่นอนบ่ได้บางทีกับพี่น้องมาขอใช้พักเลยก็ให้เพิ่นไป
อืมเฮาบ่ได้ขายอย่างเดียว
บ่ได้ขายอย่างเดียวปันพี่ปันน้องแน่นะ
เฮาก็ ครับปันพี่ปันน้องเฮาอยู่แบบแบบคนบ้านเฮาเนาะ
คนบ้านเฮา
ครับบางทีเฮาก็อืม
ย่างเจ้าปลูกผักเจ้ามีก็ต้องมาให้กินอยู่
อืมได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเนาะตาเนาะ
ครับ
แบ่งปันกัน
แบ่งปันกัน
คนอีสานบ้านเฮาเนาะ ตาเลี้ยงมาเพิ่นมีโรคมีภัยอยู่บ่มี
บ่ เคยมีหยังเลย
ปากกระเบื้อยก็บ่เป็น
บ่
ข้อบวมก็บ่เป็น
มัน
บ่เป็นหยังจักอย่าง
มันเป็นอย่างอย่างเลย
โอ้เลี้ยงมานี่
เคยเลี้ยงมานี่
บาดนี้ตาขายแต่ละปีตาได้น้อยได้หลายปานใดบาดนี้
มันกันได้ขายตัวหนึ่งก็ได้สี่หมื่นขายสองตัวก็ได้แปดหมื่นนั่นแหละแต่ละปี
อ๋อแต่ละปีนั่น
แต่ละปี
ตาว่าอยู่ได้บ่ อยู่ได้บ่บ้านเฮา ได้เงินสี่หมื่นแปดหมื่นแต่ละปีนี่เหลือเหลือใช้บ่
มัน แนวบ่มีลูกเนาะมีแต่ผัวเมียสองคน
เอ้าตาอยู่กันสองคนทนบ่
สองคน
กับยายน่ะนะ
กับยาย
ลูกบ่มีเอ้าเกิดเก็บไข้ได้อุ่นเฮ็ดจังได๋ตา
บ่ ก็เรื่องกันนี่แหละ
ก็เบิ่งกันไปผู้ใดไปก่อนก็แล้วไป
<laughs> แล้วไป
เดี๋ยวพี่น้องเฮียนเรา ตาสองตาพี่น้องเอ้ยพวกเนี่ยชีวิตคนอีสานบ้านเฮา อยู่จั่งซี้เนาะตาเนาะ
ครับ
อันเฮียนนี่ก็บ่แม่นขายควายได้บ่ตานี่
เออกับน้ำกล้วยและดินมันนี่เงินนี่
โอ้ดินก็แม่น เฮียนก็แม่น
แม่น
ก็ย้อนได้เลี้ยงควายมีนาบ่ตาบัดนี้
มีนาก็ได้
นาเฮ็ดจังไดนาให้คนเฮ็ดบ่
เฮ็ดเองแล้วนาแถวเดียวนึง
นะ อ๋อน้ำบ่หลายหาไร่หกไร่นี่บ่ตา
เออ
อืมบัดนี้ตาคิดว่าเลี้ยงควายมันเป็นจังไดในความคิดตา
มัน มันเคยเลี้ยงแต่น้อยนะว่าง่ายๆแบบมันเป็นผูกพันกันเลย
อืมเลี้ยงตั้งแต่อยู่กับพ่อกับแม่พุ่น
ครับ
ตาก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเลี้ยงมาเรื่อย
มันเป็นความผูกพันมาแต่ โอ้ย
แต่น้อยแต่เกิด
แต่อยู่โรงเรียนนั่นแหละ
อืม
<laughs> กับกล้วยนะ
มาได้ย้ายก็ก็มาเลี้ยงต่อคือเก่า
เลี้ยงตลอดไป
ว่าง่ายๆว่าตั้งแต่เกิดมานี่เลี้ยงแต่ควาย
ครับ
โอ้ แล้วเวลาเจ็บไข้ได้อุ่นตาอยู่กันสองคนนี่ควายเพิ่นสิอยู่จั่งใดเวลาตาไปหาหมอหรือยายไปหาหมอจั่งซี้
ก็บ่ทันได้ไปหาหมอเด้อบุญคุณเรือคุณโทษหยังก็ยาดอกบ่ได้ไปหาหมอจักเทื่อเด้
โอ้ตาเลี้ยงควายมาตั้งจนเดี๋ยวนี้จักปีแล้วตาขออนุญาตถามชื่อเนี่ย
หกสิบหกปี
บ่เคยไปหาหมอ
บ่
ครับเลี้ยงควายนี่นะ
เลี้ยงควาย
โอ้ก็เป็นบุญคุณกันอยู่เนาะ
เป็นบุญคุณกันอยู่ก็เจ็บอยู่ดอกกินยาแล้วก็เข้าไปนะ
อืม ก็กระเซ้าไป
ก็บ่ถึงกันว่าไปหาหมอนะ
ครับมานี่พี่น้องเลี้ยงควาย
ที่ว่าบ่เจ็บบ่ปวดก็บ่แม่น
ครับ เลี้ยงควายนี่ก็ถือว่าเกื้อกูลกับผู้เลี้ยงเนาะ
ครับ
มันเป็นนี่ยังเป็นดวงนำกันอยู่ได้ค่อยได้เลี้ยงควายได้มันบ่ตา
มันขอผูกพันนี่เดียวเลย
เออมีข้อผูกพันกันเด้พี่น้องบ่แม่นผู้ใดสิเลี้ยงควายได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นอีหลี
มาบ่ตาว่าบ่
บางคนก็เลี้ยงไว้นั่นก็ขาย
แม่น
ใจบ่อดใจบ่ทน
บาง ครับบางคนก็หมานไปทางควายดอน บางคนก็ควายตู้
แม่นแม่นอีหลี
บางคนก็ควายดำบ่ถือกับควายดอนก็มีได้ตาแม่นบ่ตา
มีมีมีคือกันมี
เออเจ็บไข้ได้อุ่นเราได้ซื้อควายมาเลี้ยงน่ะเนาะตาเนาะ
ว่าแม่นอีหลี
แม่นบ่ตาว่าบ่
มันบ่ค้ำกัน
แต่มันบ่ค้ำกันเนี่ยพี่น้องเลี้ยงควายนี่มันก็ต้องค้ำคูณกันได้ค่อยเลี้ยงได้เนาะตาเนาะ
โอ้ยก็พูดแล้ว
ครับเสริม
มันไปค่อยง่ายไปนำกันได้เลยเว้ย
เออแม่นคือกับผัวกับเมียนี่แหละเนาะ
ครับ
ไอ้เมียด่าให้ผัวก็ครับครับครับแม่นบ่ตาถ้าบ่จัดก็อยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้อะเนาะ
เออแม่นบ่ตาว่าผู้หนึงขึ้นกับผู้หนึงต้องต้องลงเนาะ
ลงธรรมดา
ควายนี่ก็ต้องเสริมดวงกัน
เริ่มดวงเลย
ครับบ่แม่นว่าผู้ใดสิเลี้ยงได้เด้อพี่น้องเอ้ยเลี้ยงควายนี่แม่นบ่ตา เลี้ยงมาอาจสิบ่แพ้บ่แพ้ก็ได้เนาะตาเนาะ
บ่แพ้ก็มีที่เห็นอยู่เด้
แม่นอยู่
อืม
ครับ
ได้ก็ออกมาก็ตายมันเทื่อก็ได้
ครับมันต้องเสริมดวงกันพี่น้องเอ้ยเลี้ยงควายนี่ บัดนี้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง YouTube นี่เอาตาบ่ให้พี่น้องเพิ่นฟังเนี่ย เกี่ยวกับการเลี้ยงควายนี่ล่ะตาว่ามันเป็นแนวใดการเลี้ยงควายนี่ในมุมมองของตา
การเลี้ยงควายนี่มันเลี้ยงมาแต่น้อยมันเป็น กิจวัตรของ ผู้ที่อยากเลี้ยงเข้าไป
มันเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของเฮาเป็นจั่งซั้นไปได้บ่ตา
ครับ ได้
เออมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเฮา
อยู่ในมันก็คือว่าง่ายว่ามันมีความสุขทางหนึ่งอะนะ
อืมได้เลี้ยงควายแล้วก็มีความสุขได้พาเพิ่นไปกินหญ้าก็มีความสุข
อืม มีความสุข
โอ้ก็เลยเฮ็ดให้อายุมั่นขวัญยืนบ่เจ็บบ่ไข้
บ่ บ่มีข้อผูกพันมีหยังบ่มีเรื่องมีราวหยังนะ
มีหนี้มีสินบ่ตาเลี้ยงควายนี่
ธกสนั่นแหละ
<laughs> เอามาเฮ็ดหยังเด้อธกส
มันใช่แหล้ว
เอามาใช้
พอมันพอได้ค่า เคาะแน่นะ
อืม
ตื่มกัน
พอคนมีเครดิตนะตาเนาะ
ครับ ไม่
<laughs> ครับ
ธกสมันซื้อมาสิปีแล้วให้ไปเอาเงิน
ครับ
เออไม่แน่ยืมไม่แน่อยู่
ครับควายตาเรานี่สิอ่างใหญ่แต่ว่ามันสิเตี้ยเนาะตาเนาะ
ครับ
แข้งขาก็โอเคอยู่
เมื่อกี้ก็สูงอยู่แล้วมันก็
เตี้ยลงเพราะว่าพ่อแม่ผสมพันธุ์กัน
มันก็ มันสมบัติกัน
ครับมันมันลั่งเนาะ
ข้างล่าง
พ่อใหญ่หลายแล้วว่ามันลั่งว่าซั่นเจ้ารู้จักพ่อใหญ่หลายบ่
ไว้ใจกันเนาะไปเลี้ยงถ้าเราไปเลี้ยงน้ำกันอยู่ละพุง
บ่
ตรง
โอ้เลี้ยงนำกัน
แต่ไปคนละหม่อง
อ๋อก็พ่อใหญ่หลายเนาะ
มีหลาย
พ่อใหญ่หลายนี่เราสิเลี้ยงพัฒนาอีกแบบหนึ่งพี่น้องเราสิบ่ให้พ่อกับแม่ลูกนี่ทับกันเราจะควายทางอื่นมาพ่อใหญ่หลาย
เออจากอยู่
เออส่วนของพ่อใหญ่ยังก็ชื่อเจ้าหึ
พญานาควงกระโซ่
เออพ่อใหญ่นาคพ่อใหญ่นาคนี่เราก็สิเลี้ยงแบบบ้านๆเนาะ
อยู่
เลี้ยงแบบเก่าๆ
เขา
แล้วแต่มันสิทับกัน
แต่ที่ทับกัน
มันเป็นสัตว์มันก็ทับกันโลด ก็ได้ขายคือเก่า
ที่เขา
เพียงแต่ตัวมันน้อยลง
พอที่ว่าเอาควายอื่นมาหันบอก
ครับ
เชื่อไปก็บ่ได้นะบางคนก็เว้ายากบางคนก็ว่ายังไห้สินะ
อืมก็เจ้าคิดเงิน
เออ
ตัวละห้าร้อยพุ่นแล้ว
ที่งั้นก็ให้อยู่
บ่
เจ้าไปจับแป้งกล้วยเขานะ
อ๋อบ่อยาก
อย่ามันอย่ามันยากเขา
ครับครับอ๋อ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับผมกับประตูประตูนาคเนาะ
อ่าครับ
ผมลาไปจากพี่น้องไปก่อนขอบคุณตูนางหลายขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณอะไรเด้อ ครับ ทำให้พูน
ครับไปสินพร้อมพี่น้องเลย